ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับเมนูง่ายๆ สบายๆ สไตล์หนุ่มโสดนะครับ วันนี้เป็นเมนูพื้นๆนะครับ
Wow.
เป็นเมนูพื้นบ้านที่ ออกตามฤดูกาลนะครับ กินได้ตามฤดูกาลสามารถหากินได้นะครับ เป็นอาหารตามท้องถิ่นนะครับ นั่นก็คือสะเดานะครับ เรานำมาลวกนะครับ กินกับน้ำปลาหวานนะครับ ช่างเข้ากันเข้ากันอร่อยมากๆนะครับ แบบฟินเวอร์ เป็นเมนูที่พื้นๆนะครับ สามารถหากินได้ตามพื้นบ้าน เป็นเมนูพื้นบ้านหากินง่าย ๆนะครับ เป็นเมนูตามฤดูกาลนะครับ ใครๆก็สามารถกินได้ครับผม
Oh my gosh!
บวกด้วยปลาดุกย่างร้อนๆหอมกรุ่นนะครับ แหม่กินกับสะเดาน้ำปลาหวานช่างเข้ากันเข้ากันนะครับ ใครกินแล้วจะต้องติดใจแน่นอนครับผม รับรองว่าฟินเวอร์แน่ๆครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แถมอีกเมนูนะครับคือต้มไข่น้ำนะครับร้อนๆสดน้ำนะครับหอมกรุ่นจาก ใหม่ทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆนะครับ สดน้ำแบบ คล่องคอคล่องคอนะครับ เป็นเมนูที่ทำกินได้ง่ายๆสบายๆนะครับ นี่นะครับชีวิตง่ายๆสบายๆสไตล์หนุ่มโสดนะครับผม
Oh no!
ถ้าจะให้อร่อยยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องกินกับคนที่เรารักและรักเรานะครับ อันนี้รับรองแน่นอนฟินเวอร์แน่ๆครับผม ใครที่เห็นเมนูนี้แล้วอยากกินนะครับ สามารถทำกินได้นะครับ ชั่วโมงนี้เป็น ฤดูของสะเดาออกพอดีนะครับ ก็สามารถทำกินได้ง่าย ๆนะครับผม
Wow.
และนี่ก็คือเมนูง่ายๆ สบายๆ สไตล์หนุ่มโสดครับผม
โอ้ย มาซอย แซ่บแซ่บ